การติดตั้ง ให้ค้นหาคำว่า Slide เอ ไอ ใน Search Engine Chrome แล้วกดลิงก์ slide เอ ไอ ดอท ไอ โอ Create with เอ ไอ จากนั้นกดติดตั้ง เลือกบัญชี Google ที่ต้องการลงชื่อเข้าใช้งาน คลิกอนุญาตการเข้าถึงข้อมูล อ่านคำอธิบายแล้วคลิกถัดไป จากนั้นคลิกเสร็จสิ้น การสร้างงานนำเสนอ ให้คลิกสัญลักษณ์จุดมุมบนด้านขวาของหน้าต่าง คลิกไอคอน Google Slide เริ่มงานใหม่โดยคลิกงานนำเสนอเปล่า คลิกส่วนขยายที่แถบเมนูบาร์ วางเมาส์บนแถบรายการสไลด์ เอ ไอ ดอท ไอ โอ Create with เอ ไอ แล้วเลือกแถบรายการ Generate New Slide การใช้งานครั้งแรกอาจมีการตอบคำถามเพื่อเก็บข้อมูลวัตถุประสงค์การใช้งาน เมื่อตอบคำถามเสร็จสิ้น จะปรากฏเมนูการใช้งานแบบต่างๆ การสร้างงานนำเสนอจากการป้อนหัวข้อเรื่องให้คลิก Form Topic ป้อนหัวข้อเรื่องที่ต้องการนำเสนอ แล้วคลิก Choose Appearance เลือกประเภทการนำเสนอ ระบุจำนวนแผ่นนำเสนอที่ต้องการ เลือกสีและสไตล์การตกแต่ง หากต้องการเพิ่มโลโก้หน่วยงานให้นำเข้าไฟล์ภาพที่ Add a Logo จากนั้นคลิก Create Slide รอให้ระบบสร้างงานนำเสนอ เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว เราสามารถปรับแต่งได้ตามที่ต้องการ การสร้างงานนำเสนอจากการป้อนข้อความเนื้อหา ให้คลิก Form Your Own Text ป้อนข้อความเนื้อหาที่ต้องการนำเสนอในช่องว่าง แล้วคลิก Choose Appearance เลือกประเภทการนำเสนอ ระบุจำนวนแผ่นนำเสนอที่ต้องการ เลือกสีและสไตล์การตกแต่ง หากต้องการเพิ่มโลโก้หน่วยงานให้นำเข้าไฟล์ภาพที่ Add a Logo จากนั้นคลิก Create Slide รอให้ระบบสร้างงานนำเสนอ เมื่อเสร็จสิ้นแล้ว เราสามารถปรับแต่งได้ตามที่ต้องการ การดาวน์โหลดไฟล์งาน ให้คลิกไฟล์บนแถบเมนูบาร์ คลิกดาวน์โหลดและเลือกส่งออกนามสกุลไฟล์ที่ต้องการ โดยสามารถปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติมในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ได้